สวัสดีครับทุกคนและวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมตามเคยนะผมคือเสือ Channel นะครับโอ้ยและคลิปนี้นะผมจะพาทุกคน ไปดูอ่าไร่ข้าวของพ่อผมนะอ่าแต่อันนี้คือตอนนี้ผมก็อ่าเข้าไปในป่าอ่าสักนิดหน่อยแล้วนะทุกคน <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปในอ่าไร่ข้าวของพ่อผมนะครับอ่า ก็ต้องใส่โซ่นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าถนนแถวนี้ก็ค่อนข้างจะเละเทะนิดหน่อยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปใส่โซ่แล้วก็เราไปกันเลยนะครับนี่นะครับทุกคนผมก็ได้ใส่โซ่ไว้ที่ล้อหลังเลยนะทุกคนนี่นะผมโหยโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยครับไปกันเลยครับ ทุกคนครับผมแต่มาให้ทุกคน ดูถนนนะ <laughs> โอ้ยนี่นะโอ้ย โอ้โหถนน ขนาดนี้นี่นะครับ ถนนก็ ไม่ใช่ย่อยเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วครับ โอเคนะทุกคนผมจะให้ดูทุกคนดูเขาลูกนี้นะ เขาลูกนี้ก็มันแค่แค่เขานี้เดียวนะผมนี่นะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาลูกนี้นี่ เราจะขึ้นไหวหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยนะครับไปดูพร้อมกันเลยนะทุกคนสามสองหนึ่งไปเลยครับ โอ้โห ทุกคนสวยนะครับ โอ้โห เล่นซะโซ่ขาดเลยนะครับ อือหือ โอ้ย เดี๋ยวจะกลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> โอ้โห ทุกคนดูนะ สภาพรถที่มาถึงที่ไร่ข้าวนะครับ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้โห ทุกคนดูโซ่ดิครับผม โอ้โห โซ่นี่เต็มไปด้วย โอ้โห ทุกคนดูนะครับ อื้อหือ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้โห โหย ทุกคนดูสิครับ อื้อหือ แถมโซ่ยังมาขาดอีก โอ้ย ตายแล้ว ผมก็ได้มาถึงที่ไร่ข้าวของพ่อแล้วนะ <laughs> ทุกคน แต่เป็นเรื่องน่าเศร้ามากแล้วผม เพราะว่าโซ่ของเราขาดไปอยู่ท่อนหนึ่งนะทุกคน ที่เมื่อกี้ผมให้ทุกคนดูนั่นแหละ และตอนนี้ฝนก็ได้ตกมาค่อนข้างจะปล่อยๆหรือเปล่านะทุกคน โหย และนี่นะผมก็คือ ข้าวของพ่อผมนะคะ นี่นะครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆเลยของไร่ข้าวของพ่อผมนะ นั้นนะ โหย แล้วก็มีทะเลหมอกด้วย โอ้โห หมอกก็ลงจากนะครับ ฝั่งนี้นะทุกคน โหย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปทัวร์ไร่ข้าวของพ่อผมเลย โอเค เดินตามผมมาเลยครับผม อืม ตอนนี้ฝนก็ได้ตกมาเป็นปล่อยๆนะครับ แต่ก็มีลมหนาวก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะทุกคน ก็เลยทำให้มีลมแรงนะครับ ส่วนฝนปล่อยๆมันก็มีนิดหน่อยนะ โอ้โห นี่นะครับผม บรรยากาศที่ไร่นี่ดีมากเลยนะทุกคน โอ้ย แอร์ธรรมชาตินะแอร์แอร์ธรรมชาตินะ <laughs> แต่ ผมก็ต้องมีของกินด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าของกินของผมนั่นคืออะไรนะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาดู ว่าของกินที่ผม บอกทุกคนนะ มันคืออะไรหรือว่าผมจะหาเจอหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา เดินลุย หาข้างในนี้เลยดีกว่า เฮ้ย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  เจอแล้วทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ของที่ผมจะมาหาคือแตงนะครับผม อืม ไม่แน่ใจว่ามีแตงหรือเปล่านะทุกคน โอ้ยผมว่าน่าจะมีนะ <laughs> น่าจะมีนะแตงอะเดี๋ยว ผม ขอเข้าไปในนี้ก่อน โอ้ยลมแรงนะ นี่นะผมทุกคน แตงแตงนะครับผมแตงนี่นะผมทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะมีแต่ต้นแตงนะ ไม่เห็นไม่เห็นแตงสักทีเลย ผมว่าต้นนี้ไม่มีนะเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อเลยนะคะทุกคน เฮ้ยทุกคน ขณะนี้ก็ มีต้นแตงอยู่นะแต่หาแตงไม่เจอเลยครับผม เหมือนลูกแตงเอ้ยแตงยังไม่ออกนะมีแต่แค่ดอก อย่างเดียวเลยทุกคน ผมหวังว่า ผม คงจะต้องไปหา ข้างในนู่นเลยครับ นู่นแหละครับผม เดี๋ยวลองไปหาข้างในนู่นเลยดีกว่า โอเค เฮ้ยทุกคนผมเจออ่ารอยอะไรนะครับผม เหมือนเป็นรอยของหมูป่านะทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับแต่มันอาจจะเก่าไปนิดหน่อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูรอยนะครับผม นี่นะครับผมทุกคนเป็นรอยหมูป่าหรือเปล่านะครับ นี่นะทุกคนนี่นะผมผมว่าเป็นรอยหมูป่านะผม ดูครับผม ขาครับผมไปตรงนู้นแล้วครับ โอ้ยนั่นครับผม ผมว่าเนี่ยเป็นรอยของหมูป่านะ นี่นะ นี่นะทุกคนเห็นไหมครับผม นี่นะ โหอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับผม ถ้าใครรู้ว่าเป็นรอยของหมูป่าหรือว่าถ้าไม่ใช่หมูป่าผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าอ่า ผมก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้อ่า เยอะน้อยครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแตงกันต่อเลยครับผม นี่ครับผมโอ้ยเจอแตงแล้วเจอแตงแล้ว นี่ครับผมโอ้ยเป็นแตงเปรี้ยวนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแล้วผม นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับอืม นี่นะนี่นะโอ้โห อืม โอ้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 ยโอ้ยล่วงมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปจากฉันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วง โอ้ย โหยนี่นะทุกคน โหยแตงหนีเรานะทุกคนได้นะ
นี่นะครับผม
ลูกแรกนะ โหย โอเค เดี๋ยวเอาไปใส่กระเป๋าก่อนนะ นี่นะทุกคนผมก็เจออีกแล้วนี่นะ นี่ครับผมแตงครับผมโอ้โหย นี่นะ โหยตรงนี้มีแต่เอ้ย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 เฮ้ยเอ้ยโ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 อ้ยหลุดคันหยาแล้วทุกคนนี่นะครับผมโอ้ยนี่ก็แตงอีกลูกแล้วนะครับ โอ้ย สองลูกแล้วสองลูกแล้วทุกคนนี่ครับผม สามลูกนะครับผมอันนี้เป็นแตงเปรี้ยวนะทุกคนคือมันเปรี้ยวมากเลยนะ ถ้าใคร เคยเคยกินนะก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน คือคือแตงอันนี้คือเปรี้ยวมากนะมันใหญ่ได้แค่ประมาณนี้นะทุกคนแตงเปรี้ยวนะหรือว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ โหย แตงไอเปรี้ยวอันนี้มันก็ พอมีอยู่นิดหน่อยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะ เด็ดให้มันเยอะๆแล้วผมอยากให้ทุกคนดูเลยอีกทีนึงก็เลยนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชันมากเลยนะ ถ้าล่วงนี่เหมือนผมจะกี้เหมือนกับแตงเปรี้ยวลูกเมื่อกี้ที่ผมไล่ไล่จังนะผมอ๋อไล่เก็บแล้วครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บ แตงเปรี้ยวก่อนนะ ทุกคนผมจะให้ดูไล่เข้านะของพ่อผมนะคือตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างเลยนะผมข้างล่างสุดเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว้าว ทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาเจอผมก็ได้มาเจอแตงลูกใหญ่แล้วนะทุกคน โอ้ย นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมเด็ดก่อนนะ นี่นะครับโอ้แตงลูกนี้ใหญ่มากเลยนะอือหือ แล้วก็มันก็ สวยมากเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีแตงลูกใหญ่แบบนี้อีกไหมถ้าไม่มีผมว่าน่าลูกเดียวน่าพอแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ได้เริ่มกระหน่ำตกมาไม่ผมว่าน่าจะไม่หยุดแล้วนะ แต่เมื่อกี้แค่ปล่อยๆนะทุกคนตอนนี้ไม่ปล่อยแล้วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูซักตรงนี้สักนิดๆหน่อยๆนะแล้วเดี๋ยวผมก็น่าจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วผมจะให้ทุกคนดูแตงทั้งหมดของผมที่ผมเก็บมาตั้งแต่แตงเปรี้ยวครับผมลูกเล็กๆตรงนั้นแล้วก็แตงลูกใหญ่นี้ผมว่าเป็นทั้งหมดนะเท่าไหร่ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แตงมาสัก ประมาณหนึ่งแล้วนะ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะข้างหลังผมก็มีนิดหน่อยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว น่าจะพา พี่อาร์ม พี่ไอ แล้วก็น้องหนวดมาเนาะทุกคน ถ้ามากันสี่คนผมว่าน่าจะมันน่าดูเลยนะ แต่แค่นี้ ผมมาแค่คนเดียวนะ ถ้ามาสี่คนนี่ คนจะได้ลื่น กัน แบบสนุกแบบ ว่ามันนามากเลยนะครับ เฮ้ย แค่ ดอยแค่นี้นิดหน่อยนะ แบกแตงสักประมาณ เนี่ยได้ประมาณสิบกิโลนะทุกคน โห ทำไมมันห่อแบบนี้เลยเว้ย เราต้องเดินไป ที่นู่นเลยนะ ที่ต้น มี ต้นกล้วยอยู่นะทุกคน ทุกคนผลก็ได้ขึ้น มา ถึงใกล้ถึงบนยอดเขาแล้วนะ ตอนนี้ ก็ ไม่ค่อยเหนื่อยแล้ว <laughs> หายเหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้ย บรรยากาศที่นี่ก็ตอนนี้ก็กำลังบรรยากาศก็กำลังดีเลยนะ โหเดี๋ยวผมจะหมุนสามร้อยหกสิบองศาให้ทุกคนดูเลยนะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ผมว่า เราก็ควรจะต้อง รีบกลับบ้านแล้วแหละ เพราะว่าเราได้แตงเลยนะเราได้แตงเลยนะ <laughs> เราได้แตงแล้วเราก็พอใจแล้วนะทุกคน นี่นะครับทุกคนก็คือแตงทั้งหมดที่ผมเก็บมาได้นะโหก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าผมเอาแตงใส่กระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนก็ได้อ่าหยุดตกแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้พร้อมแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับมาดูเลยครับ คนผมจะให้เมื่อกี้ผมให้ทุกคนดูตอนขึ้นนะผมจะให้ทุกคนมาดูตอนที่เราลงนะทุกคน เขาลูกนี้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยนะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย <laughs> ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจาก ป่าแล้วนะทุกคนก็ถนนแค่ตรงนี้นะมันก็จะเป็นป่าเหมือนกันนะแต่คือมันมีถนนอ่าลาดยางเอ้ยมันมีถนนคอนกรีตนิดหน่อยนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยถนนนี่ <laughs> โอ้ยทั้งมันแล้วก็ทั้งเสียวด้วยนะทุกคนเพราะเมื่อกี้มันจะ ไปขั้นไอ้มันจะลงข้างทางนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยคลิปนี้นะทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการขับรถในป่านะโอ้ยสนุกสนานกันหรือเปล่าทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะคะ <laughs> โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบวิดีโอของผมในคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ